สวัสดีครับ ผมนายกฤตชัย พยอมแย้ม ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลข ยี่สิบเก้า พรรคประชากรไทย ด้วยนโยบายใกล้ใหม่ใหญ่ ใกล้ที่ หนึ่ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะใกล้ชิดกับประชาชนเพื่อรับรู้และเข้าใจปัญหาผ่าน สอง ช่องทางคือการลงพื้นที่จริง หรือที่เราเรียกกันว่า on ground และผ่านระบบออนไลน์เป็นระบบที่ สอง สำหรับช่องทาง on ground ตัวผู้ว่าเองจะลงพื้นที่ในแต่ละเขตหมุนเวียนกันไป และจะมอบหมายให้สกลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อรายงานนำเสนอกลยุทธ์การพัฒนาปรับปรุงแก้ไข และตรวจสอบการทำงานในแต่ละเขตของตน สำหรับช่องทางออนไลน์ ผู้ว่าจะมีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Online Town Hall เปรียบเสมือนศาลาว่าการที่เปิดให้ชาวกรุงเทพมหานคร ร้องเรียนร้องทุกข์ หรือมีข้อเสนอแนะให้กับผู้ว่าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งระบบจะจัดการหมวดหมู่เรื่องร้องเรียนและรายละเอียด ทุกเช้าผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับก็จะตื่นขึ้นมาและติดตามปัญหาในเรื่องร้องทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ เราก็จะจัดให้มีการแก้ไขให้ทันท่วงทีและมีความโปร่งใส พอเรื่องร้องเรียนต่างๆ จะปรากฏอยู่ในระบบอยู่ตลอดเวลา ตัวผู้ว่าราชการหรือทีมงานก็สามารถที่จะแจ้งอัปเดตข้อมูลเข้าไปในระบบได้ ว่าในขณะนี้สถานการณ์การดำเนินการแก้ไขปัญหาในแต่ละเรื่องไปถึงไหนแล้ว ตัวอย่างเช่นในลอนดอน ประเทศสหราชอาณาจักร ประสบความสำเร็จมากในการที่นำระบบนี้ไปใช้ทำให้คุณภาพชีวิตชาวลอนดอนสูงขึ้นเรื่อยๆ